สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับเลขดับสิบบนสูตรที่สามมาแล้วนะครับผมแสนบวกร้อยครั้งที่สี่นะครับใช้หลักแสนนะครับเนี่ยหลักแสนแล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับสูตรตั้งต้นนะครับหนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับผมสามนะครับผมสามหลักแสนนะครับศูนย์หลักร้อยครั้งที่สี่นะครับสาม ศูนย์ก็ได้สามนะครับก็สามเป็นเลขดับนะครับออกสอง แปด หกหลักสิบเป็นเลขหกเอ้ยหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับผมเลขดับเป็นเลขสามนะครับสามดับนะครับในงวดสิบหกกรกฎาคมนะครับหนึ่งสิงหานะครับแปด สี่เป็นสิบสองให้สองเป็นเลขดับนะครับ ก็ออกสาม เก้า หนึ่งหลักสิบเป็นเลขเก้านะครับผมเลขดับเป็นเลขสองนะครับสองดับนะครับผมสิบหกสิงหานะครับผมห้า แปดนะครับสิบสามนะครับให้สามเป็นเลขดับออกแปด หนึ่ง หนึ่งนะครับหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขสาม สามดับครับผม หนึ่งกันยาครับผมหนึ่งกันยาเก้า เจ็ดนะครับผมสิบหกให้หกเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกเก้า เก้า เจ็ดนะครับหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหกนะครับหกดับครับหกไม่มานะครับผมสิบหกก็เอ่อสิบหกกันยานะครับผมเก้า สาม สิบสองนะครับผมก็ได้สองเป็นเลขดับออกศูนย์ แปด สามหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับผมก็ เลขดับเป็นเลขสองนะครับสองดับนะครับผมในส่วนของสิบหกกันยาหนึ่งตุลามาเลยครับผมหนึ่งตุลาก็จะเป็นสอง หกเป็นแปดนะครับผม ได้แปดเป็นเลขดับออกแปด เก้า สามนะครับผมหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขแปดนะครับแปดดับนะครับแปดไม่มานะครับผมสิบหกตุลาครับผมแปด หนึ่งก็เป็นเก้านะครับก็ได้เก้าเป็นเลขดับนะครับออกศูนย์ ห้า หนึ่งหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขเก้านะครับ เก้าดับนะครับผมเก้าไม่มานะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมสอง ศูนย์นะครับเป็นสองนะครับได้สองเป็นเลขดับนะครับก็ออกสี่ ศูนย์ สี่นะครับหลักสิบเป็นเลขศูนย์นะครับผมเลขดับเป็นเลขสองนะครับก็สองไม่มานะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมสิบหกพฤศจิกายนก็จะได้ในส่วนของห้า ศูนย์เป็นห้านะครับผมได้ห้าเป็นเลขดับนะครับออก หก หก หนึ่งนะครับผมหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขห้าเลขห้าไม่มานะครับเลขห้าดับนะครับผม หนึ่งธันวาครับผมเก้า สอง สิบเอ็ดนะครับผมได้หนึ่งเป็นเลขดับออกเก้า เก้า สี่นะครับผมก็หลักสิบเป็นเลขเก้านะครับเลขดับเป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งดับนะครับหนึ่งไม่มานะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของสิบหกธันวาหกสามนะครับหนึ่ง แปดนะครับผมหนึ่ง แปดเป็นเก้านะครับได้เก้าเป็นเลขดับสูตร เลขดับสิบบนสูตรที่สามในงวดสิบหกธันวาหกสามนะครับได้เลขเก้านะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ